สวัสดีครับ วันที่ 2 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าครั้งใหญ่มากๆ ในวงการธนาคารไทยเลยนะครับ คือข้อมูลที่เรารวบรวมมานี่มันฉายภาพที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ ทั้งเรื่องสาขาธนาคารที่ลดลงอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็การเตรียมรับมือธนาคารแบบใหม่ คือธนาคารไร้สาขาหรือ Virtual Bank นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องบทบาทของ AI ที่ดูเหมือนจะสำคัญขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย เราจะมาดูกันครับว่าอะไรเป็นปัจจัยเบื้องหลัง แล้วภาพรวมการเงินไทยตอนนี้เนี่ยกำลังจะไปทางไหนกันแน่
ค่ะ ถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดๆ เลยนะคะ ก็คงเป็นเรื่องจำนวนสาขาอย่างที่คุณว่าเลยค่ะจากข้อมูลล่าสุดกรกฎาคมปีนี้ 2568 เนี่ย เหลือสาขาทั่วประเทศอยู่ประมาณสัก 5,200 แห่งได้ค่ะ คือถ้าเทียบกับ 10 ปีก่อนนี่หายไปเกือบๆ 2,000 แห่งเลยนะคะ
โห เกือบ 2,000 สาขา
ใช่ค่ะ ลดลงไปประมาณ 1 ใน 4 เลยทีเดียวค่ะ
ใน 10 ปีนี้ถือว่าเยอะมากไม่น้อยเลยนะครับเนี่ยแล้วอะไรเป็นแรงขับเคลื่อนหลักๆ ครับ ที่ทำให้มันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้
ปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ ก็คือพฤติกรรมของผู้ใช้บริการที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังช่วงโควิด-19 อันนี้เป็นตัวเร่งสำคัญมากๆ การใช้แอปอย่างเป๋าตังนี่ทำให้คนจำนวนมากคุ้นเคยกับการทำธุรกรรมดิจิทัลมากขึ้นเยอะเลยค่ะ มันก็ผลักดันให้ไทยเราก้าวไปสู่สังคมไร้เงินสดเร็วขึ้นด้วยนะคะ บวกกับระบบพร้อมเพย์ที่แบบว่าใช้ง่ายมากแล้วค่าธรรมเนียมก็ต่ำมากๆมากๆเลยด้วย ความจำเป็นที่ต้องเดินทางไปสาขาก็เลยลดน้อยลงไปเยอะมากค่ะ คนก็หันมาใช้ mobile banking กันเป็นหลัก
อืม เข้าใจเลยครับ คือพอคนไปสาขาน้อยลง ธนาคารก็ต้องปรับตัว อันนี้ก็สมเหตุสมผล แล้วในฝั่งของพนักงานล่ะครับ มันมีผลกระทบยังไงบ้างครับ เห็นมีข่าวเรื่องโครงการให้พนักงานสมัครใจลาออกด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีกรณีตัวอย่างอย่างโครงการเกษียณก่อนเกษมสุขของธนาคารกสิกรไทย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยค่ะ คือเป็นการปรับโครงสร้างองค์กรเพื่อลดต้นทุนคงที่อย่างเรื่องสาขาแล้วก็พนักงานในส่วนปฏิบัติการนะคะ แล้วก็เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับยุคดิจิทัลแบบเต็มตัวด้วย คือจริง ๆ การปรับลดคนมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ แต่ว่าในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเข้ามาทำงานหลาย ๆ อย่างแทนที่ได้เนี่ย การปรับตัวด้านบุคลากรก็เลยเป็นเรื่องที่เลี่ยงยากค่ะ มันก็เป็นสัญญาณด้วยนะคะว่าทักษะที่ต้องการในอนาคตเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนไป
อืม น่าคิดจริง ๆ ครับว่าทักษะแบบไหนจะสำคัญขึ้นในยุคนี้ ทีนี้มองไปข้างหน้าบ้าง นอกจากสาขาที่น้อยลง การปรับโครงสร้างคนแล้ว มีคลื่นลูกใหญ่อะไรอีกไหมครับ ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนวงการธนาคารไทยอีก
ไทยก็คาดว่าน่าจะเริ่มเห็นผู้เล่นกลุ่มนี้เข้ามาให้บริการในไทยได้จริง ๆ จัง ๆ ก็ราวๆ ปี 2569 ค่ะ จุดเด่นของ Virtual Bank ก็คือการทำงานแบบดิจิตอล 100%เลย คือไม่มีสาขาจริง ๆ ทำให้โครงสร้างต้นทุนเขาก็จะต่ำกว่าธนาคารแบบเดิมๆ มากเลยค่ะ แล้วก็สามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างออกไปได้ด้วย
หมายความว่าใช้เทคโนโลยีเป็นแกนหลักเลย ไม่มีสาขาให้เห็นจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เน้นบริการผ่านช่องทางดิจิทัลทั้งหมดเลย แต่ในขณะเดียวกันธนาคารพาณิชย์แบบดั้งเดิมเอง เขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังลงทุนมหาศาลเลยกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เพื่อนำมาใช้วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าให้ลึกขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็สร้างประสบการณ์เฉพาะบุคคลที่ดีขึ้นด้วยค่ะ แต่คำถามคือ การลงทุนนั้นมันจะลึกแล้วก็เร็วพอที่จะแข่งกับการเข้ามาของผู้เล่นหน้าใหม่ๆ พวกนี้ได้หรือเปล่า อันนี้น่าคิดค่ะ
ครับ ฟังดูเหมือนการเดินทางที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะครับ ตั้งแต่ยุค internet banking มา mobile banking แล้วก็มีพร้อมเพย์เข้ามา ตอนนี้ก็มาถึงยุคที่พวกบริษัทเทคโนโลยีการเงินหรือ FinTech เข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนผ่านที่ต่อเนื่องอย่างแท้จริงเลยค่ะ ตราบใดที่เทคโนโลยียังพัฒนาไปเรื่อยๆ พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยน ธนาคารก็ต้องปรับตัวตามไปเรื่อยๆ ค่ะ แมคคินซี่เคยให้ข้อสังเกตไว้น่าสนใจนะคะ ว่าธนาคารไทยต้องปรับตัวใน 3 แกนหลักๆ ที่มันเชื่อมโยงกัน คือ 1. ต้องสนับสนุนเศรษฐกิจใหม่ๆ อย่างพวกธุรกิจที่เน้นความยั่งยืน หรือ Green Economy แล้วก็ SME 2. คือต้องใช้ AI แล้วก็ดิจิทัลอย่างเข้มข้นมากๆ ไม่ใช่แค่ลดต้นทุนนะคะ แต่เพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันจริง ๆ และ 3 ก็คือการสร้างพันธมิตรกับพวกฟินเทคหรือบริษัทเทคโนโลยีการเงิน เพื่อขยายขีดความสามารถแล้วก็บริการใหม่ๆ การทำทั้ง 3 อย่างนี้พร้อม ๆ กันมันก็ท้าทายนะคะ แต่ก็จำเป็นมากๆ เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันไว้ค่ะ
มีตัวอย่างที่น่าสนใจไหมครับว่าธนาคารที่เขาปรับตัวรับมือเรื่องพวกนี้ เขาทำกันยังไงบ้าง
มีกรณีของ Kiwi Bank ที่นิวซีแลนด์ค่ะ อันนี้น่าศึกษามาก เขาเปลี่ยนผ่านจากธนาคารแบบดั้งเดิม ไปสู่ดิจิตอลเต็มรูปแบบเลย โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Cloud Native คือสร้างระบบบนคลาวด์ตั้งแต่ต้นเลย ทั้งระบบหลักของธนาคาร หรือ Core Banking แล้วก็ระบบบริการลูกค้าทำให้ระบบมันมีความยืดหยุ่นสูงมาก ลดเวลาที่ระบบล่มได้เยอะ และลูกค้าก็หันมาใช้แอปบ่อยขึ้นถึง 70%เลยนะคะ นอกจากนี้เขายังสร้างทีมงานแบบ cross functional คือรวมคนจากหลาย ๆ สายงานมาทำงานด้วยกันทำให้พัฒนาบริการใหม่ ๆ ได้เร็วขึ้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ธนาคารไทยน่าจะเอาไปปรับใช้ได้ค่ะ หรือถ้ามองในเอเชียเอง การเข้ามาของ Alibaba หรือ Ant Financial ในจีน หรือในยุโรปอย่าง Revolut กับ Monzo พวกนี้ก็เป็นแรงกดดันสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้ธนาคารดั้งเดิมต้องตื่นตัว แล้วก็เร่งปรับตัวเองจริงจังๆ
ครับ สรุปได้ว่าภูมิทัศน์ธนาคารไทยตอนนี้กำลังอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่ทั้งต่อเนื่อง และก็เข้มข้นมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่การลดบทบาทของสาขา การเข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มตัว จนถึงการมาถึงของคู่แข่งหน้าใหม่อย่าง Virtual Bank แล้วก็การใช้ AI ที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นความท้าทายครั้งสำคัญเลย ที่ธนาคารแบบดั้งเดิมต้องปรับตัวให้เร็ว แล้วก็ต้องปรับตัวอย่างชาญฉลาดกว่าที่เคยเป็นมาด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าขบคิดต่อนะคะว่า นอกจากการปรับตัวครั้งใหญ่ของฝั่งธนาคารแล้วเนี่ย ในมุมของผู้ใช้บริการอย่างเราๆท่านๆเนี่ย การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ มันจะส่งผลต่อประสบการณ์ทางการเงินในชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้างในระยะต่อไป แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ ทักษะแบบไหนที่จะกลายเป็นที่ต้องการอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมการเงินยุคใหม่นี้ค่ะ อันนี้น่าติดตามมากๆค่ะ